จับไว้ พามาเบิ่งอันนี้ จะพามาดูนะครับท่านผู้ชม
เห็นหน้าแล้ว
ไม่ต้องเห็นก็ได้ อันนี้เป็นธรรมดานะครับ เราลงร้านทุกวันเราจะเช็คของนะครับท่านผู้ชมเราจะเช็คของถ้าไม่เห็นไม่ไม่สังเกตดีๆนะ เห็นอะไรไหมครับเนี่ย นี่ครับ ถ้าว่าปลาหมึกมันกินนะมันก็จะกินเข้าปากตรงนี้มันจะเอามากินเข้าตรงนี้เหรอ อันนี้คืออะไร ดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ หางปลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่าออกให้ดูเนี่ยมันจะม้วนลักษณะมันถ้าจับดูจะอยู่ตรงนี้นะหัวหัวปลาจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาผ่าให้เห็นเห็นเลยนะครับ อันนี้เราก็ขายหน้าร้านสามร้อยเหมือนกันนะ นี่ครับตัวใหญ่นะดูมันเนี่ยมันยัดเข้าไปทางนี้ ท่านท่านผู้รู้นะครับว่าปลาหมึกมันกินทางไหนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ดูครับเข้ามาเต็มๆเลยตัวไม่น้อยนะ นี่ ตัวไม่น้อยครับยังไม่เน่าถ้าว่าปลามันกินเนี่ยเห็นไหม พวกนี้มันจะทำให้ มันจะทำให้ปลาหมึกของเรามีกลิ่นไปเราไปดูกันที่หน้ากิโลน้องเดินไปเลยลูก เดินไปหน้ากิโลนะครับอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เราขายหน้าร้านสามร้อยนะครับเดี๋ยวเราชั่งนะครับอันนี้ปลาเราจะชั่งนะ หยิบปุ๊บแปดบาทนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้แปดบาทน้องเอามาใส่ในนี้ ให้นี่ แปดบาทนะอืม ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ แปดบาทเลยอ่ะ อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาทรายเหรอ ไม่รู้เหมือนกันปลาอะไร นะฮะ อันนี้เราเจอแล้วหนึ่งตัว